สำหรับใครที่กำลังมองหาหรือเป็นสายเติมอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะขอแนะนำร้านเติม FIFA Point Inblack Termgame นะครับยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คนนะครับเปิดให้บริการมาแล้ว สิบ ปีปลอดภัยมีใบเสร็จมีรับประกันเต็มจำนวนไม่เคยทิ้งลูกค้ารับผิดชอบทุกเคสครับราคาถูกปลอดภัยไม่โดนแบนด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มีแอดนำหน้า Inblack Termgame นะครับ โอเคครับอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง DETPIM เจ็ดสิบเจ็ด นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะที่น่าใช้นะตำนานสีเขียวนะครับตำนานที่แบบว่าก่อนที่จะไปเล่นตำแหน่งจริงๆก่อนที่เขาจะเลิกเล่นนะครับเขาเคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนอะไรเงี้ย โอเคครับเราไปดูตัวแรกกันนะครับที่ อ่าสามารถเอาไปเป็นสำรองได้ก็คือมีแคมเบลนะตัวนี้โคตรเกรียนนะสายเปิดหม่งเนี่ยผมเจออ่าเกือบทั้งคืนเลยนะ ตอนเล่นแรงโอ้โหตัวนี้คือแบบหม่งดีจัดๆเลยครับ หาพื้นที่ดีแล้วก็ตัวมันใหญ่ด้วยแล้วมันก็หม่งหม่งค่อนข้างดีนะแต่เรื่องยิงอะไรเงี้ยกลางๆนะครับไม่ถึงกับดีมากออกไปทางแย่เลยนะครับแคมเบลตัวนี้สามารถซื้อมาเป็นสำรองได้นะตัวละสามล้านเองครับไม่ค่อยแพงนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นอ่าอารันเชเลอร์ครับตัวนี้ก็ มันเสียดายตรงที่เท้าซ้ายมันสามครับนอกนั้นถือว่าค่าพลังค่อนข้างที่จะโอเคเป็นสำรองได้ครับตัวจริงก็ได้นะสำหรับคนงบน้อยสามารถเล่นได้ครับ ผมว่าไปยืนหน้าดีกว่าน่าจะ work นะครับแต่เท้าเท้าซ้ายมันเป็นสามก็ทำให้แบบยิงไม่ค่อยแรงนะแบบไม่ค่อยคมมากครับแต่ แต่ใครใครชอบอยู่แล้วก็ซื้อซื้อมาจัดได้นะไม่แพงครับประมาณสามล้านนะ โอเคต่อไปก็เป็นเวลอนครับเวลอนก็ตัวนี้คือไม่ค่อยน่าจัดแล้วช้าด้วยทั้งช้าแล้วก็ไม่ค่อยคล่องด้วยยืน ซี บี ไม่ค่อย work นะครับ อืมแต่ถ้าเอาไปยืน ซี ดี เอ็ม น่าจะได้อยู่ครับ ซี ดี เอ็ม น่าจะไถได้อยู่ครับ work เลยเป็นกลางสูงแล้วนะตัวใหญ่ด้วยครับแล้วก็พลังลงพลังแฝงถือว่าสวยนะเอาแนะนำให้เอาไปยืน ซี ดี เอ็ม ดีกว่าครับ boost ลดแค่สองเองเหลือสิบห้าครับตัวนี้ถือว่าจัดได้ครับมันค่อนข้างช้านะครับแต่มันได้รูปร่างที่ค่อนข้างใหญ่ครับ ตัวละเท่าไหร่เองเก้าล้านครับโอ้เหลือรอราคาตกตัวยาครับยังไงก็ตกนะประมาณห้าหกล้านอะไรจัดแล้ว ตัวต่อไปที่ผมคิดว่าน่าใช้เลยก็คือ ไมเคิลเอสเซียนนะครับเป็นแบ็คขวานะครับนี่คือสวยเลยนะปกติแบ็คขวาแบบว่า เก่งๆค่อนข้างน้อยนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะมี boost ค่อนข้างสวยเลยเป็น boost สมดุลด้วยครับถือว่าแจ่มมากๆเลยครับ boost สมดุลก็สำหรับผมก็คือผมให้ผมชอบสุดนะผมชอบ boost สมดุลสุดละผมคิดว่ามันดีสุดละ มันบวกพวกการ tackle ด้วยพวกแบ็คเนี้ยต้องมีการ tackle ต้องสูงๆหน่อยครับแล้วก็การเปิดบอลแล้วก็สมดุล จะได้ สมดุลกับการ tackle ถ้าเกิดมันคู่กันเวลามันชนแล้วก็สมดุลร่างกายดีๆ อ่าคนชนมันจะไม่ล้มนะครับนี่สมดุลสูงด้วยแล้วก็การ tackle ค่อนข้างสูงนะครับนี่คือน่ามาใช้อยู่ครับเดี๋ยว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 จะมาลองดูครับว่ามันโอเคหรือเปล่า สูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้ำหนักแปดสิบห้าตัวค่อนข้างหนาเลยครับ โอเคความเร่งความเร็วถือว่า น่าจัดนะครับ นี่สามล้านเอง ผมว่าผมจะซื้อมาใช้อยู่ครับไมเคิลเอ็กเซียน ต่อไปก็เป็นฮาจี้ครับนี่ครับ ตัวฮาจี้เป็นอ่า อาร์ ดับเบิลยู ครับโอ้โหค่าพลังค่อนข้างสวยนะ boost ควบคุมบอลครับ boost ก็ไม่ค่อยสวยนะครับควบคุมบอล อ่าค่าพลังโดยรวมก็คือ speed ต้นค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็มีการยิงไกลค่อนข้างที่จะคมเลย การเลี้ยงความคล่องตัวถือว่าสูงครับถือว่าสูงเลย รอราคาตกประมาณ หกเจ็ด ล้านเนี่ยน่าจัดครับเนี่ยชั้นยิงมายิงประตูไกล playmaker พอใช้ได้ครับตัวนี้พอไถ่ได้นะฮาจี้ โอเคต่อไปก็ ซี บี เป็นวิเอลี่นะครับ การเร่งความเร็วร้อยสิบอ่าร้อยยี่สิบสี่ความเร็วการวิ่งร้อยสิบเก้า โอ้ค่อนข้างสูงเลยครับ speed ต้นค่อนข้างดีนะการ tackle มันก็จะบวกอ่าการเร่งความเร็วก็คือ speed ต้น ด้วยรูปร่างใหญ่แล้วบวก speed ต้นถือว่าโอเคนะ อืมการ tackle ร้อยสี่สิบ อืมจุดเด่นก็คือการ tackle ของวีลี่ครับค่อนข้างสูงแล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ตัวนี้น่าจัดอยู่นะแต่ความว่องไวก็ อาจจะไม่ค่อยคล่องตัวมากครับ นี่น่าที่น่าสนใจก็คือ work rate ของวีลี่ครับเป็นเป็นต่ำสูงนะแล้วก็มียิงประตูยิงปั่นโค้งยิงไกลแล้วก็หม่งลูกทรงลังถือว่ายืนได้นะวีลี่สามารถยืนได้ครับวีลี่ ค่อนข้างแจ่มนะครับไม่น่าซื้อตัวนี้แพงเกินไปครับผมว่ายังไม่น่าซื้อนะครับ ถ้าตกกว่านี้ก็น่าซื้อมาใช้อยู่ ต่อไปก็เป็นเอ่อโอเว่นครับอันนี้พวกนี้มันก็ทำถ้าเกิดทำกิจกรรมมันอาจจะได้ฟรีนะครับ เอ่อโอ้โหโอเว่นนี่เหมาะกับหน้าครับแต่ boost มันไม่ค่อยสวยนะครับ ผมว่าไปยืนหน้านี่แจ่มเลยครับโอเว่น ยืนปีกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับโอ้โหการเล่นความเร็วความเร็วการวิ่งยืนหน้ายืนปีกก็ได้นะโอเว่น การทำประตูพลังยิงโอ้โหสูงนะสูงถือว่าโคตรไวเลยความว่องไวสมดุลควบคุมบอลนี่ร้อยสี่สิบหมดเลยนะร้อยสี่สิบหมดเลย การหมุงอะไรถือว่าโอเคเลยโอเว่นแล้วก็ สูงกลางด้วย work rate มีพลังแฝงแก้กระดับล้างหน้ายิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็ว สวยสวยสวยตัวนี้คือน่าใช้ครับโอเว่นนะครับมันน่าจะมีแจกฟรีอยู่นะโอเว่นตัวไปก็เป็นตัวพาร์ทครับตัวพาร์ทใหม่ครับเป็นจอบเบสตัวนี้น่าใช้เลย ความคล่องตัวสูงอะไรเหมือนโอเว่นเลยการเลี้ยงเนี่ยร้อยห้าสิบคือผิวจัดๆนี่ครับสูงกลางด้วยนะเหนือชั้นนะครับ จอบเบสก็คือทรงมันเป็นมันเป็นแบบว่าทรงแบบวิ่งไวๆอยู่แล้วนะจอบเบส โอเคตัวนี้น่าจัดครับน่าจัดครับตัวนี้น่าจัดถ้าราคาถูกๆหน่อยนะครับ ราคามันน่าจะคนขายเยอะแล้วแหละเนี่ยฮะเดี๋ยวมันก็ตกไปเรื่อยๆครับ ตัวไปก็ เฟอร์ดินานด์ครับ boost เป็นการครองบอลครับการเร่งความเร็วด้วยความเข้าร้านการประกบการ tackle แบบยืนงาน ซี ดี เอ็ม ถือว่าโอเคนะโอเคนะ work rate เป็นกลางสูงถือว่า ซี ดี เอ็ม ค่อนข้างมีให้เลือกหลายตัวแล้ว นอกจากตัวเมื่อกี้นะตัว ตัวไหนนะ เวลอนถ้าเกิดเวลอน รอจัดเฟอร์ดินานด์ดีกว่าให้ราคามันตกสุดๆครับนี่น่าจัดนะครับ โอ้การ tackle ต้องร้อยห้าสิบนะร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบถือว่าสวยนะ ซี บี ก็ยืนได้ครับเฟอร์ดินานด์ ถือว่าเฟอร์ดินานด์มันเก่งนะความรู้สึกผมคิดว่าเฟอร์ดินานด์ค่อนข้างที่จะเก่งเลย โอเคความว่องไวค่อนข้างสูงเลย อย่าไปซีเรียส boost นะครับอันนี้มันลงได้เล่นได้หมดครับเฟอร์ดินานด์โอเคสวยดูค่อนข้างแข็งแกร่งนะ สี่สิบแปด ล้าน ต่อไปก็เป็นโซกาเตสครับ ซี เอ็ม ราคาตันแล้วครับ หกสิบแปด ล้านนะครับ นี่ครับ speed ต้นค่อนข้างจัดเลยครับ boost สวยด้วยการมอง vision อืม จุดเด่นก็คือรูปร่างที่อ่าสูงครับ แล้วก็ใหญ่ครับ ยิงมีบูมีพลังแฝงเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลอ่า work rate เป็นสูงกลาง ถือว่าโอเคเลยเหมาะกับ สี่ สาม สี่ สอง สอง ก็ได้นะ หาตัวรับคู่กันสักตัวนึงครับอ่าโซคราเตสนะครับ นี่ครับ การส่งนี่ร้อยห้าสิบเลยนะ ความว่องไวค่อนข้างสูงร้อยยี่สิบหกสมดุลอาจจะต่ำนิดนึงครับ การมุงความก้าวร้าวความแข็งแรง อันนี้มันจะเป็นตัวกองกลางแบบว่าลุกจ๋าๆเลยครับ แบบซีดอฟเลยนะครับ ค่าพลังเกมรับเกมรับอาจจะไม่ค่อยสูงนะ มันจะเป็นแบบว่าสายเกมลุกขึ้นไปเลยครับ นี่ครับโซกราเตสนะครับ ราคาตันแล้วครับร้อยสิบเอ็ด ต่อไปเป็นปีกขวาครับที่ค่อนข้างที่จะน่าใช้แล้วคือเดนิส เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ โอ้โห speed ต้น แล้วก็ความเร็วการวิ่งการทำประตูนี่สูงเลยครับ boost เป็นการเลี้ยงลูกด้วย ถือว่าสูงนะ เอาไปยืน ซี เอ็ม ก็ได้ครับ boost รถแค่ไม่เท่าไหร่นะ ซี เอ็ม ก็ยืนได้ครับ เนี่ยความเร็วการวิ่งการยิงไกลสูง ตัวนี้เบิร์กแคมป์ตัวเก่ามันมันยิงไกลคมอยู่แล้วนะเบิร์กแคมป์ เนี่ยทอเป็นตัวใหม่นี่ค่อนข้างที่จะพลิ้วกว่าเดิมอีก นี่คือ เอา อาร์ เอ็ม เก่งๆนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่เร็วมากนะด้วยรูปร่างมันแล้วก็ความความสูงอ่าน้ำหนักมันนะค่อนข้างที่จะสูงครับ มันอาจจะไม่ค่อยเร็วมากนะครับเนี่ยครับถ้าเกิดเร็วๆก็ต้องโอเว่นเลย แบบนั้นคือ วิ่งแล้วเห็นเห็นเห็นชัดเลยว่าเร็วประมาณครับ เพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะโอเคนะ นี่โอเคครับเบิร์กแคมป์คือน่าใช้อยู่ครับ สายแบบของบอลมันจะเหมือนคล้ายๆ แบบว่าทรงแบบชิโนล่านะเบิร์กแคมป์จะคล้ายๆแบบชิโนล่าเลย ไม่เร็วมากครับ แต่แข็งอะไรเงี้ย ตัวไกลที่น่าเล่นเลยครับ เปอร์ตีร้อยสิบสองนะครับโอ้โห เปอร์ตีนี่ตอนอยู่ ซี ดี เอ็ม นี่ก็คือโคตรเข้าบอลโคตรแน่นร่างกายโคตรใหญ่ เวลาเข้าบอลเนี่ยคือแน่นเลย boost เป็นสมดุลนี่โอ้โหแบ็คถ้าแบ็คเป็น boost เป็นสมดุลนี่คือสวยเลย นี่ครับการเล่นความเร็วเนี่ยความเร็วนี่โอเคเลยนะไม่เร็วมากนะครับ แต่ก็เร็วครับ ความว่องหูคล่องตัวค่อนข้างสูงนะร้อยสี่สิบสองนะ กิริยาร้อยห้าสิบ สมดุลสูงด้วยร้อยสามสิบการ tackle ร้อยสี่สิบห้าบวก boost อีกโอ้โหตัวนี้คือแบ็กซ้ายนี่ เตโอชาเขียวหรือแคปทิวิยะนี่มีสั่นคลอนนะเจอเปอร์ตีแบ็กซ้ายตัวนี้นะครับ โอ้โหถือว่าถือว่าผ่านนะผมว่าเบอร์ตีนี่ผ่านเลยครับเบอร์ตีผ่านเลยครับ เบอร์ตีโอ้โหราคา โอ้ลงเรื่อยๆครับน่าจะมีแปดสิบเก้าสิบล้านนะครับตัวนี้ตัวต่อไปที่น่าเล่นเลยครับอ่าคือ ริวาโดครับโดยรูปร่างมันจะคล้ายๆกักโปนะเหมือนกักโป up level นะครับนี่ครับ เลี่ยงเท้าไม่ถนัดเวลายิงนะครับพวกมันจะชอบยิงแต่เท้าซ้ายนะเวลายิงอะไรเงี้ยเป็นนิสัยของมันนะครับพลังแฝงอะไรเงี้ยยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไกลโอ้โห อ่าความเร็ว speed ต้นการทำอ่า boost เป็นการทำประตู บวก speed ต้นค่อนข้างจัดครับ แล้วก็บวกสมดุลค่อนข้างสูงเลย อืมบวกการเลี้ยงลูก อือหือความคล่องตัวสูงเนี่ยความคล่องตัวค่อนข้างสูงเลยนะครับ ความแข็งแรงโอ้โหแจ่มเลยนะ ตัวนี้น่าจัดเลยนะครับ ราคาโอ้โหตันนะเดี๋ยวก็ตกมาครับเก้าสิบล้านหรือเปล่า โอเคน่าจัดนะครับริวาโดคือตึงเลย ตัวนี้คือตึงเลยครับ ตัวใหญ่ด้วยเหมือนกักโปเลยฮะทรงทรงสไตล์อาจจะคล้ายๆกักโปใครเล่นกักโปคล่องๆอ่ะ กักโป เอส ที ยู ซี แอล คล่องๆอ่ะตัวนี้คือน่าจัดแล้วมีงบ โอเคริวาโดนะครับ ตัวสุดท้ายครับ นี่ครับ เป็นจอห์นบาร์นอันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นสำรองนะ จอห์นบาร์นจากที่ผมเล่นมาก็คือ มันค่อนข้างที่จะไวครับ ไวแล้วก็คล่องผิว จบเลยนะ ตัวนี้คือสำหรับคนงบน้อยเนี่ย ซื้อมาใช้เลยนะครับสองล้านเองครับ นี่ครับ ตกไปอีกครับ เดี๋ยวก็ล้านหนึ่งอะไรเงี้ย แต่สองล้านก็ซื้อไปใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะคล่องผิวเลย มันทรงคล้ายๆแบบว่าโดคนจนนะ โดพามคนจนเนี่ยคล้ายๆโดเลยครับ คล้ายๆโดพามเลยอารมณ์คล้ายๆเล่นแบบนั้นนะ รูปร่างก็สูงร้อยสอง ตัวไม่บางครับ หนักเจ็ดสิบสี่นะครับ แล้วก็มีพลังแฝงเหนือชั้นเลี้ยงเร็วยิงไซก้อย อันนี้ผมก็ใช้อยู่ถือว่าค่อนข้างผิวแล้วก็คล่องด้วยนะครับ หาวิ่งทำช้างค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ จอห์นบาน เอ ไอ ค่อนข้างดีครับ โอเค ตัวนี้น่าเล่นนะสำหรับคนงบน้อยเอามาเป็นสำรองก็ได้ครับ ตัวนี้ผมก็เป็นสำรองอยู่นะ คือแจ่มเลยครับถือว่าผ่านนะครับ จอห์นบานคล่องผิวแล้วก็อ้วนๆหน่อยครับ แต่ไม่ไม่อ้วนเท่าโดอ้วนนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ สวยเลยนะ ตัวนี้ โอเค อ่า มันก็หมดเพียงเท่านี้ครับ ตัวไหนที่ที่ทุกคนชื่นชอบก็พิมพ์พูดคุยพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าลักษณะตัวไหนที่เคยเล่นแล้วมันแจ่มกว่าที่ผมพูดก็ คอมเมนต์สอบถามพูดคุยกันได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ